สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Fisch ซึ่งเอ่ออืมวันนี้เราจะมาทำ Ashfall Bestiary เสร็จนะทุกคน ซึ่ง
อืม
เราต้องรีบทำ Bestiary นี้ให้เสร็จเพราะว่ามันใกล้จบแล้ว อีกหนึ่งวัน Mariana's Well Update จะมาแล้วนะทุกคน นี่ก็ไปที่ Limited Fish ดิ ก็ไปที่ Limited Fish ก็ไปที่ Ashfall เธอเหลือปลาอยู่กี่ตัว อ๋อ เฮ้ย เธอทำเสร็จแล้วเหรอ
อ่า
เราเหลือปลาอยู่แค่สองตัว ไปไปไปซึ่งเรารู้วิธีการจับปลาสองตัวนี้ กดไป ซึ่งเรารู้วิธีการจับปลาสองตัวนี้ ตอนนั้นต้องใช้ garbage bait นะทุกคน ซึ่งตอนนี้ ตอนนั้นมี garbage bait อยู่ร้อยเก้าเธอล่ะ
ง่ายมากเลย นะ garbage bag อ๋อ
เอ bait อะอ๋อยี่สิบสองโอเค ก็คือเธอทำ bestiary ของเธอเสร็จแล้วอะมันดีขึ้นมาบนเรือเลย
ถ้าเธอใช้เนี่ย
ดีแป๊บเดียวเรามี streak เยอะกว่าเธอแล้วอะตอนแรกเรานึกว่า สี่ร้อย streak เยอะแต่ว่า เธอนั้นเสีย streak เธอดิเป็นเพราะเธอยังไม่พร้อมสำหรับปลายากๆไง
ฉันพร้อม
ที่เราเก็บ streak มาถึงสองพัน
อืม
ได้เป็นเพราะว่าเราใช้เออ Abyssal Spectre Rod ซึ่งมี Resilience เยอะที่สุดในเกมแล้วมันเป็นที่ตกปลาที่ง่ายสุดละที่จะจับปลาแต่แค่ว่าเออแล้วตอนนั้นเธอเสีย streak เธอยังไงนะมันเด็ก
แล้ว
แบบ
หยุดอ๋อ ฉันดูใต้น้ำแล้วไม่ได้มอง ก็เลย
มองอยู่ใต้น้ำอย่างน้อยก็ดีนะเธอปล่อยปลาไปสู่ธรรมชาติแต่ว่านี่ต้องมีที่ตกปลาดีๆเธอถึงจะเสีย streak ยากขึ้นนะว่าไม่ตกปลาตรงนี้กันเนี่ยตรงเนี้ย <coughs> เรางงมากว่าน้ำในลาวาได้ไม่ไม่ไม่ตรงนี้ไม่ work ต้องไปที่เดิมอะ Bestiary เสร็จยังแม่หนึ่งเขาเอา Bestiary ออกไปยังอะตามนี้มาตรงนี้ยูว่ามาถึงตรงนี้มา
เฮ้ยฉันงงอ่ะทำไมมัน
เห็นรัวบากมังมาตรงนี้เร็วปลา limited นะจะอยู่ตรงนี้มั้งเขาไม่รู้นะว่าเขาเอา Bestiary ออกไปยังเอิมที่เขา Bestiary ออกไปแล้วอะ
ใช่อ๋อ เออ ใช่ใช่ใช่
เขา limited Bestiary ออกไปแล้วอะ
โอ้ย
เฮ้ยเราได้ปลาตัวใหม่
ดูดิ
เราก็เลยทำ Bestiary เสร็จไม่ได้เลย
แบบ Fisch บักให้ฉันอีกแล้ว
ที่จริงน่าจะได้ที่ตกปลาลึกลับนะ ถ้าเกิดทำ Bestiary ทั้งหมด Limited Bestiary ทั้งหมดเสร็จอะน่าจะได้ของดีอะแต่ว่ามันไม่มีไง ก็ทุกคนก็ เดี๋ยวนี่โชว์ที่เขาดาวนี้
มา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 
โชว์ค้างตรงนี่จะโชว์นั้นนี้ก็ทุกคนอีกหนึ่งวัน Mariana's Well จะอัปเดตนะทุกคน ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าเกิดทุกคนตื่นเต้นสำหรับอัปเดตนะ และเดี๋ยวเรานั้นจะมาเล่นอัปเดตใหม่พรุ่งนี้นะทุกคน
ฉันกำลังหัวร้อนตรงนี้อยู่ดูดิ
บ๊ายบาย ก็น่าเสียดายที่ Bestiary Limited หายไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับไป grind แล้วก็เก็บเงินให้มินดี้ แล้วก็เอา No Life Rod